รีวิวระบบเสียงวงวิวดิวแบนด์แห่งสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ดียังไงไปดู <laughs> แจ๋ว
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
พี่วิวเจ้าของแม่อย่างหล่อจ้าจ้า ขอบคุณนะครับที่ให้รีวิวเฮ้ sub bass ข้างละ ยี่สิบ ใบใช้ของ เอส พี เอ็ม โอ้โห อย่างจ้าบดังหูดับตับไหม เสียงกลางแหลมข้างละ สิบแปด ใบ ใช้ตู้ของ ดี เอส สิบแปด แม่อย่างจ้าบเลยทีเดียว Power ใช้ของ Audio Jockey กับถาดแม่สุดยอดแจ่ม Power Monitor ใช้ของ ที ดี เค คอร์สใช้ของ ดี บี เอ็กซ์ Stage Box ใช้ของ Midas ดี แอล สองห้าหนึ่ง โอ้นิยมจัดรุ่นนี้ สุดยอด มาชมเครื่องดนตรีบนเวทีกันแม่อย่างจ้าบเลยแต่ละอย่าง นี่แอมกีตาร์ Marshall เจ ซี เอ็ม สองพัน กลอง ซี เอ็ม ซี แม่สีสวย แอมคีย์บอร์ด เค บี ร้อย ของ พี วี นี่อันนี้จ้าบ ตู้เบส Warwick Extreme หนึ่งศูนย์จุดหนึ่ง อย่างจ้าบ ตู้กีตาร์อีกแทบอีกฝั่งหนึ่ง Marshall เจ ซี เอ็ม สองพัน สวยงาม อันนี้อย่างเท่แม่ตู้ซับเบสมีขอบเหล็กซะด้วย กันตู้หายเฮ้ยไม่ใช่ เอาไว้แบบยกทีเดียวเลยเป็นตับๆเพราะเรามีเครนนี่ มีรถเครนยกไม่ต้องห่วง ยังไงนี่ มีขอบเหล็กขอบเหล็ก ยกทีสองแถววางได้เลย จับ มิกเซอร์ใช้ของ Midas Pro ทู โอ้โหอย่างแจ่ม จับจัด
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู จุกรู
สั่งสอนมันสอนแต่กูไม่เคยจำผิดหวังในสิ่งที่กูทำผิดทุกทุกตอน ในทุกตอนไม่ใช่ละคร โอ้ยสุดท้ายก็ว่างเปล่า อาจารย์หมูโซโล่ มันก็แค่เรื่องราว โอ้ แล้วก็กัดสุดเขากูนี่กูจะนอนหลุดกูไม่เคยกลัวไม่ใช่นอนลุงถึงกะลีประกาศโจรมันก็ลองสู้กูไม่สนใจที่กูนอนรุ่งเพื่อนเขามาจากของกูยังไม่เรียกกูตำรวจมันก็ชุมระแวงจะนอนอุ้มสี่ทุ่มห้าทุ่มคือใจมือยุ่งแกไม่ใช่หรอไม่ใช่ไม่ใช่หรอไม่เสียงปืนดังพวกกูไม่เสียงหมอปังปังปังมึงยังตีกันเหรอคิดหนึ่งว่าหนึ่งเราจะเจอถ้ามึงเจอแม่มึงนอนป่วยเพราะมึงนอนเออมึงอาจจะเห็นค่าชีวิตที่เพื่อนเกิดเพราะเราเบาๆกระทายเพื่อนเกิดแล้วมึงเสียกายไทยเพื่อนเกิดที่มันมึงแซงกูเคยนะที่มึงเคยทำกูเคยรักที่ใจกูมึงก็เคยทำ